ยังไม่ได้กดเลยครับ เอาใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนบ้านเสลียมนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวที่บ้านมัดใจค่ะ มาทำด้วยค่ะ มาทำผ้ามัดย้อมนะคะ
นี่มัดใจต้องตัวนี้ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้มัดใจครับ
นี่ค่ะ มัดใจจริงๆเลยนะคะ
นี่มัดใจของจริง
วันนี้นะคะเป็นรูปหัวใจสวยมากเลยคุณครูขวัญทำค่ะ
ครับ
เด็กๆนะคะ เด็กๆมีความสุขมากเลยค่ะ ที่มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่ทำหม้อห้อมมัดย้อมของชาวเมืองแพร่ค่ะ
ครับนี่
ร้านมัดใจยินดีต้อนรับนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ร้านมัดใจค่ะ
มัดใจมัดใจ เดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ
ชมด้านในนิดนึงนะครับ ไปรีวิวดู
ค่ะ
มีคาเฟ่ด้วยนะเดี๋ยวครูโบจะพาไปครับ
ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางร้านมัดใจนะคะ มีคาเฟ่ค่ะ มีกาแฟ มีคุกกี้ที่อร่อยมากเลยนะคะ ท่านไหนสนใจ เดินทางมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
ครับดูบรรยากาศครับ นี่
นี่แหละค่ะคือคาเฟ่นะคะ
อันนี้ง่ายไหมคะ อันนี้ง่ายไหม
มาจากธรรมชาติ
อ๋อ
ง่ายมาก อันนี้ลายที่หนึ่งหรือว่าถ้าลายถัดไปดูนะคะวิธีลายถัดไป
อ้าวฟังนะ
ลายนี้เด็กๆน่าจะเคย
ลายต่อไปมีหลายลายลูกฟัง
ใช่ ลายนี้เด็กๆน่าจะเคยเห็นที่เขาขายตามท้องตลาดทั่วไป ดูนะ มีไม้หรือว่าถ้าเด็กๆเอาดินสอมาลูก สามารถใช้ดินสอทำแบบไหนนะคะ ใช่ค่ะม้วนดูนะ ตรงนี้ไม่รู้เห็นไหม ม้วนเห็นไหมคะ มันก็เกิดรอยยับของผืนผ้าเกิดขึ้น เห็นไหมเราก็หมุนเลยหมุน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 
อืม
หมุนจนสุดเลยค่ะ เห็นไหมหมุนแบบนี้หมุนจนสุดเลยใช่ไหมพอเราหมุนเสร็จปุ๊บเราก็ดึงไม้ออก พอดึงไม้ออกใช่ไหมคะ เราก็ใช้ หนังยางใช่ลูกรัดถ้าเราไม่รัดแล้วเราเอาไปจุ่มนี่มันจะเป็นลวดลายไหมถามก่อน ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเกิดการรัดของ ผ้าการรัดของผ้าเกิดขึ้นดูนะคะเสร็จปุ๊บเอาไปจุ่มเหมือนเดิมเลยรู้ไหมว่าลายนี้เดี๋ยวดูนะ ลายนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหน
อันนี้ก็นับ1 ถึง 10เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บีบ เสร็จปุ๊บเราก็เอาออกตัดยางออก ดูลายนี้นะ
พามพามโอ้
มันเหมือนอะไรลูกเหมือนอะไร เขาก็เลยเรียกว่าลายก้นหอยเหมือนไหม
อ่า
เหมือนไหมลูกเดี๋ยวถามเด็กๆก่อนว่า ถามเด็กๆก่อนนะคะว่าถ้าต้องการให้เอาลายก้นหอย กับลาย ก้อนเมฆอยู่ในหนึ่งผืนได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ใครตอบว่าได้ยกมือขึ้น
ได้ไหมลูกได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
สองลายอยู่ในหนึ่งผืนได้หรือไม่
ได้ไหมครับ
ได้ใช่เก่งมากได้ค่ะ ถ้าทำ10 ลายในหนึ่งผืนได้ไหม ได้เราจะมัดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะมัดตรงไหนม้วนตรงไหนขยำตรงไหนเราทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเด็กๆจะทำลวดลายอะค่ะ
โอ้โห
อย่าทำเหมือนกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาซักผ้าออกมาค่ะแย่งลวดลายกันแน่เฮ้ยนี่ของฉันนะของฉันนะของเธอนะไม่ใช่ของเธออะไร หรือว่าเป็นลายอื่นๆนะ
เข้าใจนะครับ ลายต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
ดูนะดูนะ
จับมา ปึ๊บ อ๋อแล้วมีคนอ๋อแล้ว
อ๋อ
อ๋ออะไรเอ่ย ดูนะใช้ยางรัดเลยค่ะใช้ยางรัดตรงไหนก็ได้ลูก เดี๋ยวถามก่อนได้ค่ะเก่งมากถ้าใช้ยางรัดตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นส่วนสีขาวหรือสีน้ำเงิน ใช่รัดยางหนึ่งเส้นเสร็จแล้วรัดต่อมาได้ไหมได้จะรัดยังไงก็ได้
อ๋อ อ๋อหมดเลยแล้วเพื่อน
อันนี้ง่ายเพราะฉะนั้นหนูสามารถพับผ้าแบบไหนก็ได้ลูก หนูจะพับผ้าแบบไหนก็ได้ สมมติหนูเปลี่ยนจุดมัดสมมติหนูเปลี่ยนจุดมัดใช่ไหมลูก
อ๋อ
หนูเปลี่ยนจุดมัด อยากเห็นลายหัวใจไหม
อืมอ่า
เดี๋ยวทำลายหัวใจให้ดูค่ะ สมมติว่ารัดแค่นี้ละอยากรัดแค่นี้ละพอละ แล้วเราก็จุ่ม เดิมเลยค่ะ นะจุ่มแล้วนะ นับให้หน่อยลูก เราก็ทำการตัดเลย
ตัดยางรัดนะครับไม่ใช่ตัดผ้า
ค่ะก็ได้ถูกแล้วแต่เลย มาได้ค่ะ
ว้าว
ไหมเป็นมิใครจะทำเป็นหูมิกกี้เมาส์หน้ามิกกี้เมาส์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
โอ
มัน้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้น
ครับลายสวยมากเลยผ้ามัดย้อมครับ
ผ้าของเด็กๆถ้าอยากทำให้ลวดลายอยากเห็นลวดลายที่ชัดเจนแนะนำให้รัดยางแน่นๆนะคะเพราะว่าอย่างกลุ่มนักเรียนที่ผ่านมาบางคนรัดยางไม่แน่นมันก็จะเป็นผ้าสีน้ำเงินธรรมดาเลยหรือว่าใครจะ create ละใครจะพับผ้าแบบไหนก็ได้ลูกจะพับผ้าบางคนมาถึงเป็นพับผ้าแบบ พับผ้าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่ทำได้หมดเลยไม่มีกฎตายตัวว่า ลายจะเป็นแบบไหน มันคือการทดลองอย่างหนึ่งโอเค หัวใจใช่ไหมคะอ๋อมีคนอยากรู้หัวใจ
อ่า
มีคนอยากรู้หัวใจแป๊บนึงนะคะ
มาแล้วครับลายหัวใจ อ๋อต้องมีการล่างก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันต้องวาดหัวใจก่อน
น้ำฝนเธอวาดหัวใจไม่ได้เธอก็วาดแตงโมใส่แทนแล้วกัน
อ่ะหัวใจใช่ไหมคะพอหนูวาดหัวใจแบบนี้ใช่ไหมหนูก็หาจุดกึ่งกลางของหัวใจ เสร็จปุ๊บหนูพับผ้าครึ่ง
จุดกึ่งกลางของหัวใจ
เป็นหัวเหลืองหัวใจครึ่งดวงไหมลูก พอเหลืองหัวใจครึ่งดวงนะคะเราก็ต้องจับส่วนที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะหยิบผ้าเลยลูกหยิบผ้าส่วนที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ให้ตรงกันที่สุดเนาะนะ เห็นไหม ค่อยๆหยิบผ้าไป เส้นสังเกตเส้นสีน้ำเงินแค่นั้นเลย
อืม
อย่างนี้เสร็จปุ๊บเส้นหัวใจเส้นสีน้ำเงินตรงกันที่สุดแล้วนะแล้วเราก็ใช้ยางรัดตรงเส้นสีน้ำเงินเนี้ยค่ะ
อย่างละตรงเส้นสีน้ำเงิน แน่นๆที่สำคัญต้องแน่นนะครับ
รัดใช่ค่ะเสร็จปุ๊บแค่นี้เลยดูนะว่ามันเป็นหัวใจ
โอ้ ทำไมดูง่ายจังเลย <laughs> นับลูกนับ
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าจะจุ่มทั้งผืนก็ได้ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย
อะไรไหมคะ ทีนี้เด็กๆทำลวดลายบนผืนผ้าของตัวเองได้เลย
อ่า
จะพับแบบไหนก็ได้
ทำเลยครับทำเลย นี่การทำใจสีดวงครับ
วาดค่ะว่าเราวาด
เฉพาะคนหลายใจ
ใช่ไหมคะ เราวาดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเวลาแกะออกมาค่ะมันจะไปซ้ำกันเองโดยอัตโนมัติ
อืม
มันจะไปซ้ำกันเองโดยอัตโนมัติ ใช่
แล้วการหยิบผ้านะ
เห็นนะคะสมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะช็อกผิดรอบ นะคะวิธีการหยิบผ้า แล้วก็บิดไปเลยบิดผ้าให้แบบ บิดผ้าให้ตรงกันเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดู
เนี่ย
อันแรกก่อนเนาะ
หัวใจสีดวง
ก็ตรงนี้ตามต่อ
จะกด ศูนย์กลางอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ จะได้ไลฟ์อย่างเงี้ยเลย
การทำหลายใจดูมือสั่นๆนะครับ
ไปลูกห้องน้ำอยู่ตรงนู้นไปเลย
ไอ้ซนจะทำลายอะไรลูก อุ้ย อันนี้งูเปล่าเนี่ย ไอเตอร์งูเปล่า ครับดูลายของพี่แม็กครับ
สวยนะเนี่ย
โอ้โห ว้าวอุ้ยมีหัวใจอยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็มีเงาหัวใจไปด้านข้างเฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ เป็นหัวใจดวงใหญ่แล้วก็ไปด้านข้าง แยกใจออกไปอ่ะเป็นเงาอ่ะ เฮ้ย
จินตนาการคุณครูล้ำกว่าค่ะ
<laughs>
ของคุณครูก็สวย
อันนี้ของครูก้อยใช่ไหมครับ ครูก้อยหรือครูขิงครูขิงใช่ไหม ลายเดี๋ยวก่อนขอจินตนาการก่อน
ลายโซเต
เฮ้ยตรงกลางนั้นเป็นเหมือนแมลงอ่ะ แมลงสามตัว
สามตัว
เหมือนผึ้งเหมือนต่อเลยฮะ โอ้ ทำได้ไงทำแมลงนะแค่ทำหัวใจก็เป็นไบโพล <laughs> ทำแมลงได้ด้วย นี่ของครูก้อยใช่ไหมครับ แล้วครูขิงเมื่อกี้ครูก้อยเหรอ ว้าวนี่ลายอะไรครูขิงเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้เรียกเลย
<laughs> หมดแล้วครับ
เฮ้ย
นี่ของใครของใคร
เอ้ย
สวยสวยสวย
เหมือน
นี่ของแม็กใช่ไหมลูก
ตัวอะไรไหมตัวเนี้ย เออเหมือนตัวมิกกี้เมาส์
อ๋ออุ้ย อันนี้จินตนาการของเธอหรือว่าฟุกนี่ <laughs> เออ
7
ว้าว
8
เอ๊ ของในเฟรมโอ้โห
อันนี้ของใครเอ่ย
เธอไปฝึกจากไหนมาเขาเลี้ยงสร้างเหรอ <laughs> จากพี่เมื่อกี้เนาะสอนให้โอ้
ของใครเอ่ย
หลอกเรียก
เดี๋ยวให้พี่เขาเลาะล้าง
อ๋อให้พี่เขาล้างลูก
งานพี่เขาเนาะ
อ่า
8 9 10
โอ้สวยนะน็อต
สวย
อ่า เหมือนเป็นรูปตัวอะไรอยู่ตรงกลางผีเสื้อเหรอ
ก็มันเหมือนกับว่าเป็นจ่องไง
เหมือนแมงมุมเลย
จินตนาการ
เหมือนแมงมุมเลยน็อต โอ้
สวย
คุณอาใช่ไหมครับ
นักเรียน
โอ้โห
ถ้าของนักเรียนสวยกว่าครูและแย่เลย
ลายอะไรครับคุณอานี่ของใคร
ลายก้นหอย
หอยตรงไหนเนี่ย
เล็กอย่าง
เหมือนจะเป็นดอกไม้มากกว่านะ เนี่ยอยากเห็นของคุณหนงเนี่ยหลายใจนะ <laughs> นี่ของครูโบครับ
เออแล้วของคุณครู
หัวใจหัวใจ
ครูไหมคะ
ของใคร
อ๋อ
หัวใจคุณครู
คือลายอะไรครูโบ
เป็นหัวใจพระเจ้าสีโอก็อย่า
<laughs> เป็นใบโพ จาก
ใครนะ
หัวใจกลายเป็นใบโพ
สงสัยจะเป็นพระพุทธเจ้า
ใบโพใบโพ
โอ้โหอันนี้ของใครมาเป็นลูกขนุนมาเลย
เพราะเขาล่างมาโบสีงามสีโบ ฮะเขาล่างสีงามงามออกมาแล้ว อันนี้ของคุณครูใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ของครูโบ
โอ้โห
โอ้โห
สวยค่ะ
นี่ของครูโบ
จ้าจ้า โอ้ยงาม
อือหือ
ทุกคนรอดู
ลายนี้คิดนานไหมเนี่ย
หัวใจคุณโบเรียกเป็นหัวใจ
เป็นใบโพหมอกล้า
นี่ครับ ลายที่รอคอยครับ ไม่ต้องสะบัดนะลูกห้ามสะบัดนะ
ไปเลยไปล้างมือตรงนั้น
ทุกคนจับตาดูครับ
อันนี้หัวใจนะอย่าเป็นไหมอ่ะ
กรุ๊ปหนึ่งมายืนรอที่อย่าเป็นไม้โพน้อยจ้า
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
นะครับพามพาม
ทำ
เอ๊ว้าว
แล้ว อันนั้น อันนั้นคุณครูเรา
อ้าวอ๋อมีสองลาย
คุณครูเรา
ไปโพสได้เหรอ
ตรงใบโพธิ์แล้วโคนองน้ำ
อย่าถุงมือพี่ปางระวังปลายถุงมือ
หนูไม่ต้อง
โอ้อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับสวยงาม
ไปรอที่โต๊ะได้เลยนะคะ
โอ้ โอ้สวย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 
เลยนะคะ
ไหนโชว์หน่อยแม็กโชว์หน่อย โอ้สวย
สวย
อันนี้คิดไว้ก่อนแล้วใช่ไหมลายเนี่ย
สวยเลยสวย
แม็กจับด้านนี้ขึ้นเหมือนแมงมุมเหมือนอันนี้เลยเธอน่ะ
แมงมุม
เนี่ยอันนี้ จับนี้ขึ้นนะ โอ้
ของ
สวย
ใบบุญหรือเปล่าเอาได้แล้ว
นี่ของใบบุญ
เหมือนของน้องไหมคะเหมือนของเด็ก
สวยครับสวย
ของเพื่อนไหมลูก เฮ้ย
นี่ของใครของใคร สวยสวยสวยนี่ของแม็กใช่ไหมลูก
ตัวอะไรไหมตัวเนี้ย เหมือนตัวมิกกี้เมาส์
อ๋ออุ้ย อันนี้จินตนาการของเธอหรือว่าฟุกนี่ <laughs> เออ ว้าว เอ๊ ของในเฟรมโอ้
อันนี้ของใครเอ่ย
เธอไปฝึกจากไหนมาเขาเลี้ยงสร้างเหรอ <laughs> จากพี่เมื่อกี้เนาะสอนให้ โอ้
หล่อเลย เดี๋ยวให้พี่เขาเลาะ ล้าง
อ๋อให้พี่เขาล้างลูก
พี่เขาเนาะ
นี่ของใคร ของใบบุญใช่ไหมลูก
ตัวแทนในการย้อมค่ะเดี๋ยวตากให้ค่ะ
สวยนะเนี่ย
ไปตากก่อนเอาจำลายของตัวเองก่อนนะ
ใช่ไหมครับ อันนี้เป้าหมายนะครับเป้าหมายใจสีน้ำเงิน ใจดวงเดียว
หัวใจใบโพ
<laughs> ดูครับเดี๋ยวเป็นหัวใจเลยใบโพ
มาน้องรอแป๊บนึง ว้าว
อุ้ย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  ทำไมมันกลมๆ ว้าวสวยสวยครับสวย อ่ะพี่นามาดูงานที่น้ำฝนนะครับ สวยครับสวย
เดี๋ยวให้
เออ
มันได้อากาศก่อน ไปพอใจแล้วคุณน้อง หัวใจสวยกว่าคุณครูไหม
ว้าว ใจ ใจใหญ่อบอวบด้วย <laughs> อิ่มอกอิ่มใจ โอ้โห น้ำฝนคิดนานไหมลูกเนี่ย นานอยู่นิดนึง ครูขอนะ ได้ปะ โอ้อันนั้นก็สวยนะอันสุดท้ายน่ะ
สวย
ครับ
อ่ะเด็กๆของใครลูก เอาเลย